โย่สวัสดีทุกคน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่ได้เล่น ป่ากับอาญานานมาก
A painting is like a window
ไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่า
into the painter's mind.
แต่ทุกทีผมก็ชอบเล่นหยานป่านะ แต่ตานี้มีอาญาด้วย น่าจะสบายอยู่ผมว่า
Impasto!
ถ้า เขาเรียกว่าอะไร
These are fine paints.
ถ้าแบบคิดเยอะหน่อยอ่ะ อืม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เราจะบุกเกมตั้งแต่ต้นเลยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพราะว่ามีอาญาอยู่ มีอาญาไหวแหละทุกคน
Uncultured brutes, all of them.
กำ
What do they know of an artist's struggle?
อ๋อผมลืมไป คีปมันโดนตีแล้วมันออกมาแล้วมันตีต่อได้เลยนี่หว่า ใช่แพทนี้ดีมาก คีปจะไม่เดินโง่เหมือนเมื่อก่อนที่
Oh.
บางทีตีอยู่ดีๆทุกคนมันยังไม่ออกเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี โจมตี
กลับไปเฉยเลย โอ้โห แล้วมัน
โหดเกิน
เอาสุดจัดอเลนดานะ
Embellish!
เอาไม่มีขึ้นเหรอ
A painting is like a window into the painter's mind.
โจมตี
เติม damage ช้าไปหน่อยวะ
You have defeated an enemy.
เพื่อนอะเติม damage ช้าไปหน่อยโอเค อืม
Dragon and Slayer have appeared.
คิกซี่อะ เจ็บหรือเปล่าไม่ไม่ได้ดูด้วยสิ แต่ถือว่ายังมาทันนะไฟอ้อย ถือว่าสวยอยู่ ต้องออกการซี ซีไปก่อนนะทุกคน
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
แล้วก็อย่า เพิ่งรีบขอรองเท้าการซีซีก่อนเราค่อยไฟกับโอมา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยังไม่ได้นะ เฮ้ย ยังไม่ได้อีกเหรอรองเท้าการซีซีอ่ะ เท่าไหร่วะเนี่ย
No. No! This is not what I want.
งั้นเอา เอาแล้วนะ เห็นปะ ฮัลโหลโฟกัสหน่อย อ้อย อ้อย อ้อยอย่า อย่าพึ่งนะ อ้อย
The ecstasy must have anticipated.
ถอย
รักเธออาจดูไม่ดีนัก โอ้อันเลนไปอ่ะเมื่อกี้ นานๆจะได้เห็นแบบนี้ทีนะ
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
ผมก็ไม่ได้เคลียร์เลยนะ มันต้องมีโหวงแล้วก็โอ้โหไม่สนใจเลย
An enemy has been defeated.
ดีมาก
อย่างนี้ผมก็ต้องไป
Masterpiece!
To paint more is to see more.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy double kill.
โอ้ ย
ถอย
โหเมื่อกี้แบบพิ้วกันหมดเลยนะพิ้วกันหมดเลยนะ
โจมตี Dark Slayer
<laughs> โหเอสูแบบอันนี้แล้วนะแต่น่าจะมีฟิกอะเมื่อกี้ผมเลยตามไม่ทันอืมแต่คีร่าไม่ได้เกาะผมด้วยแหละถ้าเมื่อกี้คีร่า เกาะสบายแล้ว
Entirely new vision.
ไม่เป็นไร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Slayer has been defeated.
The thrill,
เสียสองป้อมอยู่เนี่ย
the ecstasy, must have that illustrated.
ยังว้ยยังไม่เสียว้ยการไว้นะว้ยเมตัวนี้ไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เคลียร์เคลียร์ไวๆหน่อยคิงซี่เคลียร์ไวๆหน่อย
Now,
พอละ
the others must be creating art on Dream Mountain.
ไม่ต้องตีไม่ต้องตีขึ้นบนไปโอ้
Discard! Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
จับโอมาได้แล้วหนึ่งไม่ต้องรีบมันไม่ต้องรีบขึ้นมาจะขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นหรอ
Enemy ultimate. Ultimate.
ขอถามหน่อย
Enemy double kill. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
งงอยู่ทำไมไม่ขึ้นวะ
ป้อมเลน มังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย
It's an entirely new vision.
ขอคำตอบด้วยฮัลโหล
An ally has been defeated. Shut down.
โอ้ยโอ้โหอย่างเยอะเลย
Defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy double kill.
เจอตรงนี้ไม่ ไหวอ่ะ
Your tower has been destroyed.
โหแรงจัดเลยอ่ะเอลสูอ่ะ <laughs> อืม เมื่อกี้ถึงอิกกี้แล้วนะแต่ว่า อิกกี้กด skill สองผลัก คือใจอ่ะอยากจะเข้าไปอีก แหละแต่ว่าเอลสู
Entirely new vision.
ล้อมมาอยู่ไง ไม่ไหวอ่ะเจอคีร่าอย่างเงี้ยเออเจอเจอคีร่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เจออาย่าอย่างเงี้ย
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ไม่ไหวจริงแล้วเจอมุ
Uncultured brutes, all of them.
หลาดด้วย
What do they know of an artist's struggle?
มุหลาดมันจะคิดไม่เป็นนะผมว่า คิดเป็นอย่างเดียวคือดันป้อมอ่ะ คิกซี่อีก ผมบอกเลย อันนี้มีแต่คนงงอ่ะ
To paint more is to see more. Sublime!
ต้องค่อยเล่น แล้วนะ
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
อย่างว่าแหละ
An ally has been defeated.
คือถ้าเพื่อนคิดไม่ได้เราก็ได้ไปแค่นี้แหละ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
A painting is like a window into the painter's mind.
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ยากมากๆเลยทุก
Uncultured brutes, all of them.
คน
What do they know of an artist's struggle?
อาญาไม่กล้าเล่น
Your tower has been destroyed.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
A painting is like a window into the painter's mind.
อ้อยงงครับแล้วผมก็สิบสองแล้วด้วย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถ้าจะเล่นกับอ้อยพอเล่นได้อยู่ แต่
Uncultured brutes, all of them.
แต่เล่นไม่ได้เพราะแบบ นี้แหละ
What do they know of an
เอ้ย
You have defeated an enemy.
มาดิ หมดแล้วเว้ย skill อะ
You have been defeated.
ถอย
skill อะหมดแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไม่มีคนเบรกให้ ไม่ไหวหรอกสลิปเอาอะไรมาไหวอะ
Enemy dominating.
แต่เมื่อกี้อิกกี้อะสู้ไหวสบายอยู่แล้ว เพราะผมสิบสองแล้วไงอืม แต่ว่าโดนโดนโถมเมื่อกี้ก็ไม่ไหวมั้ง
ถอย
ใครจะไหววะ <laughs>
It's an entirely new vision.
เฮ้ยผมอยาก เล่นกับคีร่านะเอาจริงๆพูดตามตรงนะแต่มันไม่ตามผมมันดิเออในที่สุด
Impasto!
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นถาวรเลยไม่ได้หรอไม่ต้องลงแล้วอ่ะ
A painting is like a window into the painter's mind.
Legendary. Shut down.
Can't
Double kill.
watch closely.
เคลียร์ creep เลน
Triple kill.
Dark ที
Depict everything.
เคลียร์ creep เลนกลางทีป้อมในของเราถูกโจมตี
Shut down.
ถึงนึง
On Dream Mountain.
ไม่ได้
Enemy ultimate.
โอ้
My master.
พลาดเองอะเมื่อกี้ผมพลาดเองแหละ <laughs> อืม
Your team has destroyed a tower.
กดยกเออถูกต้องอันนี้คือถูกต้องที่สุดคลิกสิเอา
Enemy onslaught. Shut down.
Entirely new vision.
เหมือนจะเมานะแบกมั้ง
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your team has destroyed a tower.
Embellish! Oh.
An ally has been defeated. Enemy double kill. Enemy onslaught.
อะไร
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
คืออาย่าไปทำไมเมื่อกี้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ร้อนอ่ะขอถามก่อน
Now, the others must be creating art on Dream Mountain. Embellish!
อ๋อ
เปิดให้ได้นะตัวผมมาเปิดให้ได้นะแต่ว่า
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
You have defeated an enemy.
ถอย
Enemy dominating.
ได้อยู่
Double kill.
ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ โหกว่ามันจะเผยตัวช้ามากนะเอลสู
Your tower has been destroyed.
ฝากดูแลป้อมด้วย
Your tower has been destroyed.
ไม่เข้าใจอ่ะทำไมไม่ชอบเกาะผมอ่ะ ผมก็ไม่ได้เล่นแย่นะเว้ย
Impasto!
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน บางทีมันแบบมันถึงเวลาโจมตีแล้วผมกดตีอ่ะ แล้วแบบมือ มือมันเข้าใจว่าตีแล้วก็ต้องไปเลยอ่ะแต่ว่าไม่อ่ะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมในของ เราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. You have been defeated.
ยอมแพ้ไปเลย
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ทีมไม่ไหว อ่ะ
Your tower has been destroyed. Shut down.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
คือผม ผมรับเมื่อกี้ผมรับสามตัวนะทุกคนเห็นไหม
An ally has been defeated.
ผมรับสามตัวแต่เพื่อนเพอ่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ก็มาดิครับ
Impasto!
โอ้ ทำไมต้องไปตรงนั้นวะ
An enemy has been defeated.
ถอย
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
โอ้โหแรงจัด
You have been defeated.
แรงอะไรอ่ะ
With my master.
โจมตี รวมตัว
แรงอะไรอ่ะเดี๋ยว <laughs> ผมเพิ่งรู้ว่าผมออกขวาไม่สุดนั่นแหละ
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อยตาย
An ally has been defeated.
อื ม
Enemy double kill.
ยอมมะ
It's an entirely
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. An ally has been defeated.
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
You have defeated an enemy. Double kill. You have been defeated.
โอ้เมดยังไม่ไปอีกเหรอ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
นึกว่าหนีไปแล้วเมื่อกี้
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
อืม โอ้โห ฟ้า
ศัตรูกำลังไป Dark Slayer
Impasto!
โดนเรียบร้อย ถอยถอยได้ไหมสลิมอะ
ถอย
เฮ้ยมาเกาะมาเกาะดี โอ้ โอ้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Uncultured brutes, all of them.
จี จี
What do they know of an artist's
An ally has been defeated.
ก็มาดิครับ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
เฮ้ย ล็อกคีปเนี่ยนะ
Your team has destroyed a tower.
สุดแล้ว สุดไปแล้ว แต่เพื่อนได้แค่นั้น
You have been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ก็มาดิครับ
เอลสูนี่ผิวจัดอะเมื่อกี้ คือมุหลาดอะตามผมไม่ได้เข้าใจปะ มุหลาดอะเล่นตามไม่ทันตอนนี้ทำไงดีอะ คือทั้งล่อเขาใช้ skill ไปแล้ว เสีย flick ไปแล้วอย่างเงี้ย แต่มุหลาดตามไม่ทันไง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อืม
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย คือผมอยากเล่นแหละแต่ว่านี่ดูสิ
An enemy has been defeated. You have been defeated.
อันนี้ต้องได้นะ ผมเก็บเอลสูให้แล้วนะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ผมเก็บเอลสู ผมเก็บเมจให้แล้วนะ ที่จริง โอเค ป้อมได้เปรียบอยู่ โดดหนี อ่า สวย อันนี้สวย ตามไปดิ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อ้อย อ้อยฟรี เอา
Enemy double kill. Enemy triple kill.
ถอย ถอย กลับไปกันบ้านก่อน ถอย
ยังดื้อนะมุหลาด
ถอย
เรียบร้อย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Impasto!
Sublime!
ปวดหมอง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ถ้าไอเวนนั่นน่ะ ถ้าเวนมุลาดอ่ะ มันมาการคีปให้อ่ะ กูก็ไม่ต้องมาเล่น
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ขนาดนี้หรอก ยังไงก็เสีย dark แต่เนี้ย
It's not what I want.
เตรียมไว้เลยเฮีย
Impasto!
โจมตี
ยังไม่ตียังไม่ตียังไม่ตี ออกอันนี้ก่อน
Enemy onslaught.
ใครตายวะ
Masterpiece! Embellish!
An ally has been defeated.
I long for the snow on Dream Mountain.
ก็มาดิครับ
You have been
โอ้ย
My master.
ก็มาดิครับ
อะไรวะ
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Entirely new vision.
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Double kill.
I long for the snow on
โดนผ่าตาย
You have defeated an enemy. Enemy bloodbath. Enemy double kill.
ว้าว ร้อนว่ะ
Ally has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Shut down.